คือเนี้ยเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อต้องใช้โลชั่นที่ใช้ได้เหรอคะ
ใช้กับโลชั่นนะใช้กับครีมเป็นเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ใช้กับครีมเครื่องนี้ราคาของเกาหลีก็คือ
เป็น
8,000 ดอลลาร์ 250,000 บาทยังไม่รวมเข้าไทยนะถ้าเข้าไทยรวมภาษีรวม VAT รวมค่าขนส่งแล้วน่าจะอยู่ที่เกือบเกือบ400,000นะ
เกือบ 400,000 อ๋อแล้วก็ต้องใช้กับคอลลาเจนเหรอคะ
250,000ก็น่าจะขายอยู่เกือบเกือบ 400,000 400,000 กว่า Collagenic นะ whitening lotion prepare lotion นะ
อ่า
ก็คือทาทั้งหมดเลยไหม
ทั้งหมดค่ะ
ทาทั้งตัวเลยแล้วก็เข้าไป15นาที
แล้วเข้า ค่ะค่ะ
แล้วก็ออกมาล้างตัวอาบน้ำ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องค่ะ
ก็คือเสร็จเลย
เสร็จเลยแล้วก็ใส่เสื้อผ้าแล้วกลับบ้าน
อ๋อใส่เสื้อผ้าแล้วกลับบ้านได้เลยก็คือใช้อันนี้ 15นาที
กี่นาทีนะคะ
5 นาที
ไม่ถึง30ใช่ไหม
ก็ใช้นะยาวกว่านี้ก็ได้แต่ว่า minimum ก็15 นาที
อ๋อ
อ๋ออย่างน้อย15นาที Collagenic โอเคอันนี้ก็ต้องซื้อ
ถ้าซื้อมันจะให้ไฟเข้าในผิวดีกว่าค่ะ
หมายถึงว่าอันซื้ออันนี้แล้วก็ซื้ออันนี้ด้วยอันนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้
ตัว whitening
How much เดี๋ยวก่อน
ราคาเท่าไหร่ อ่า